บุญมีช้างหนุ่มถูกเลือกให้เป็นช้างทดลอง เดินทางออกจากบ้านปูเต้อ จังหวัดตาก สู่ปางช้างจังหวัดกระบี่ เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยว ด้วยหวังว่าช้างและควานจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยสัญญาเช่า 2 ปี แต่ยังไม่ทันครบสัญญา พลายบุญมีก็ล้ม เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทำไมพลายบุญมีถึงล้ม ทำไมช้างหลายเชือกต้องระหกระเหินออกจากถิ่นที่อยู่ วันนี้ดิฉันเดินทางมาตามหาสาเหตุที่แท้จริง ที่หมู่บ้านปูเต้อ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ชุมชนเลี้ยงช้างที่มีประวัติยาวนานมากว่า100 ปี บ้านปูเต้อ ชุมชนชาวปกาเกอะญอที่อยู่ติดแนวชายแดนไทยเมียนมา จังหวัดตาก บรรพบุรุษผู้บุกเบิกดินแดนแห่งนี้ชื่อปูเต้อ เป็นคนเลี้ยงช้าง ลูกหลานสืบทอดวิถีคนเลี้ยงช้างมาหลายชั่วอายุคน ดนุพลราดัชนี หรือพี่วาวา ควานช้างพลายบุญมีเล่าให้ฟังว่า เขาเห็นพ่อแม่เลี้ยงช้างตั้งแต่เกิด และเริ่มตามพ่อไปเลี้ยงช้างในป่าตั้งแต่อายุ 9 ขวบ เมื่อก่อนชาวบ้านใช้ช้างลากซุง สร้างบ้านและนำไม้ส่งขาย แต่หลังจากประกาศเป็นเขตป่าอนุรักษ์ ชาวบ้านต้องเปลี่ยนวิถีมาเป็นเกษตรกร ส่วนช้างก็พลอยตกงานไปด้วย เมื่อมีคนมาทาบทามจ้างช้างไปให้บริการนักท่องเที่ยวในปางช้าง ด้วยราคาเดือนละ 20,000 บาท เขาจึงตัดสินใจนำช้างออกจากบ้านเกิด โดยไม่คิดว่าพลายบุญมีจะจากไปโดยไม่มีวันกลับ ทุกวันนี้ครอบครัวของพี่วาวาจึงเหลือช้างอยู่เพียงเชือกเดียว คือพังมุบาแม่ของพลายบุญมีตัวนี้แหละค่ะ
ผมไม่ได้คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ <laughs> เพราะว่ามันต่างกันครับการเลี้ยงช้างที่นู่นกับที่นี่ครับ เพราะว่าที่นู่นนี่ช้างต้องทำงานทุกวัน มีเวลาพักน้อยครับ ทำ แบบ ไปอยู่กับเขาอย่างนั้น กับเลี้ยงช้างที่นี่แล้วก็ปล่อยแบบตามธรรมชาติ ให้อยู่ติดกับแม่กับพ่อ มีความสัมพันธ์กับ ผูกพันกับพ่อแม่มากครับ ถ้าเราแยกอย่างนี้ปุ๊บ มันเกิดอาการเครียดก็มีบางตัว
การจากไปของพลายบุญมีสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวของพี่วาวา รวมถึงคนอื่นๆในชุมชนด้วย ควานช้างหลายคนที่เคยพาช้างไปอยู่ปาง ตัดสินใจพาช้างกลับบ้านเกิด แม้จะรู้ดีว่าที่นี่เริ่มขาดแคลนอาหาร และไม่มีงานให้ช้างทำ แต่ก็ยังดีกว่าให้ช้างต้องตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับพลายบุญมี